สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของฝันเป็นจริงนะคะ งวดประจำวันที่ 1 เม.ย. 2568 นี้ค่ะ เด่นหน้าปก 2 ตัวฝันเป็นจริง งวดนี้ให้เด่นให้ 5 กับ 4 นะคะ 2 ตัวตรงนี้ก็จะมี 53 56 57 59 45 46 47 49 งวดที่แล้วหน้าปกหลุดนะให้ 4 กับ 7 ไม่เข้านะคะ เปิดไปข้างใน ฝั่งนี้อาจารย์แก้วเพชรบุรพา อาจารย์แก้วเพชร อาจารย์เพชรบุรพาเด่น 6 กับ 5 เด่นมากให้ 6 ทัศนีชี้ทางรวยเด่น 0 กับ 3 นะคะ งวดที่แล้วก็ให้ 5 กับ 6อาจารย์แก้วเพชรบุรพาให้ 63 ด้วยงวดที่แล้ว เด่น 5 กับ 6 มาทั้งหลักร้อยหลักสิบ ต่อไป 027 เดี๋ยวแอดซูมตรงนี้ให้ดู เหมือนของติ่งขนมจีนเลยนะ งวดนี้ค่ะฝันเป็นจริง 3 ตัวมี 027 ค่ะ 027 ครับ งวดที่แล้วให้เด่น 156 นะคะ งวดที่แล้ว 3 ตัวตรงนี้เขาให้เด่น 156 มาที่หลักร้อยหลักสิบบน เข้าดีมากเลย 3 ตัว หน้าที่ 1 ค่ะ ตัวเลขเยอะ เปิดให้ดูผ่านๆนะ หน้าหนึ่งนชาลิติงวดนี้ หลัก10บน167ค่ะ อ๋อ167งวดที่แล้วก็ให้146ก็เข้าอยู่นะ เข้าเป็นพักๆบางงวดก็หลุดบางงวดก็เข้า ไม่เข้าทุกงวดนะคะ งวดที่แล้วให้146หลัก10บน งวดนี้167จ้า แอดชอบ1นะ หน้านี้ค่ะ อีกหน้าหนึ่ง ขวัญใจคนอยากรู้อาจารย์เรืองชัยให้6หาเจ้าดังๆเด็ดๆกันเด้ นาตยาบ้านดง อ๋ออาจารย์เพียงใจงวดนี้3ตัว039นะคะ แน่ ไม่อยากจะพูดเลย อาจารย์เพียงใจงวดที่แล้วให้เข้าที่3ตัวบนด้วยนะ536นิดเดียวเอง ออก563ตัวเด่นนะคะ อย่างน้อย3ตัวนี้มาได้1ถึง2ตัวนี่นะ งวดนี้039จับตาดูแล้วกัน อาจารย์เพียงใจ เอาแค่ เด็ดๆเราจะเอาแบบ ซอยอดนักคิดเด่น2กับ7ซอยอดนักคิดงวดที่แล้วก็ให้เด่น9กับ6นะคะก็จะมี63ติดมาด้วยนะ ตัวเลขเยอะ ฝันเป็นจริงนะแล้วจะใช้แอดเปิดให้ดูทุกหน้านั่นแหละ เดี๋ยวจะตรงไหนเน้นๆนะจะบอก หน้านี้ค่ะ หน้านี้อาจารย์สุประโชค เด่นบนล่าง3ตัวให้357นะคะ สุประโชคงวดที่แล้วให้124นะบนล่าง2มาติดที่ล่างด้วยนะ เขามี23ด้วยแหละ ประมาณนั้น หน้านี้ค่ะ หน้านี้จะดาบสวัย ดาบสวัยเจาะใจลุงหวังจาวี่ เด่นเหนือเด่นใต้ ฝันเป็นจริงค่ะ2ตัวให้1กับ9คมเพชรปักหลัก10บนงวดนี้ ให้0 5 6 7 8เด่น5 6 8ค่ะ ดูคมเพชรงวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะ หลัก10บนงวดที่แล้ว5ตัวเขาเข้าที่6นะ แต่ว่าตัด3ตัวไม่เข้า แอดไม่ค่อยสังเกตว่าเขาเข้าบ่อยไหม5ตัวนะ งวดนี้นะคะ เดี๋ยวหาตัวแคปไปก่อน อีกหน้านึงค่ะ แสนไกลแสนไกลเมืองรำ จะดูเด็ดๆของเขาก่อน ฝันเป็นจริงค่ะหน้าสุดท้าย หลักร้อยเด่นบนงวดนี้4ตัวนะคะมี0 2 5 6นะเน้นให้5กับ6เน้นที่6ตัวเดียวนะ งวดที่แล้วตัวเด่นเขาก็เข้าอยู่นะ ไม่รู้แอดไม่ค่อยสังเกตแอดเปิดผ่านเฉยๆเด่น4 4 6 3มาทั้ง6ทั้ง3นะคะแต่ว่าตัวเขาตัดไม่เข้าหลักร้อยก็เข้านะ มี2 5 8 9 5ติดที่หลักร้อยบนนะ มีหวังอยู่นะ อ้าวงวดนี้ค่ะหลักร้อยหลักร้อยงวดนี้มี3 1 4 7นะคะ เด่น0 2 5 6ไม่ค่อยใส่ใจแอด แคปไปดูดูก่อนแป๊บหนึ่ง หน้าสุดท้ายค่ะมีของใครมั่งดูก่อน บังเอิญล็อกสำเร็จ บังเอิญให้7กับ6ค่ะ ล็อกสำเร็จให้3กับ6ติดที่6ด้วยนะผังเลขล็อก59ค่ะแล้วก็สมหวัง87สมหวัง7ก็ชนอยู่นะ6ก็ชนนะ7ก็ชน ผังเลขล็อกตัวไม่ชนเลย มี5กับ9ตัวเลขค่อนข้างกระจายกันนิดนึง งวดที่แล้ว เดี๋ยวเทียบของเก่าอุ้ย มือเกือบไปโดนกล้อง ของเก่าสมหวังเข้าทั้ง6ทั้ง5เลย ผังเลขล็อกเด่น3 3ก็มานะคะ ล็อกสำเร็จให้8 5ด้วยนะ นี่63บังเอิญ63เอ๊ะตัวเลขชนกันเยอะจัง บังเอิญงวดนี้ให้อะไร บังเอิญให้7กับ6 7กับ6ล็อกสำเร็จ8 5 3กับ6ชนกันที่6นะคะ ตัวเลขวนๆอยู่แถวนี้แหละแอดว่า ตัวเลขจะวนๆกันอยู่แถวนี้แหละชนกันที่6นะเนี่ย บังเอิญกับล็อกสำเร็จชนกันที่6ตรงนี้8 7 5 9ตัวเลขกระจายมากเลยไม่เหมือนเพื่อนเลย แต่ว่า7ก็ชนกับตัวนี้อยู่นะ7กับ6ท้ายเล่มของ เลขมงคลนะคะท้ายเล่ม เลขมงคลตรงนี้มี5กับ7ด้วยนะคะ งวดนี้เนาะ รู้สึกว่า ฝันเป็นจริงได้หลายเจ้ามากเลย เมื่อที่แล้วเลขมงคลให้4กับ6นะคะ6ติดที่หลัก10บนเนาะ เลขน่าสนอยู่นะ อ้าว จบการบรรยายฝันเป็นจริงงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ